เนี่ยนะครับ เขียนมาหน่อยเดียว ที่เหลือป๊อปปี้เล่นอะไรเล่น ขายมีอะไรขาย
เล่นหน่อย ขายมาเลย
ขายมาเลย แล้วไม่เคยสั่ง cut นะครับ เล่นไปเรื่อยๆ ไม่ cut ผมก็ต้องเล่นไปเรื่อยๆ นะฮะ
เปิดพื้นที่
ให้นักแสดง
สร้างจินตนาการ
โอ้โห
นี่ล่ะเคล็ดลับล่ะ
อยากพูดเลยวันหลัง cut บ้างนะฮะ
<laughs> เหนื่อยพี่เหนื่อยเนาะขอโทษ
<laughs> แต่สนุกสนุกมากๆนะครับ เป็นกองที่อยู่แล้วผมเห็นเหมือนความเป็นครอบครัว
ใจจอย
ของทุกคนเนาะ
โอเค
ซึ่งแน่นอนฮะนี่คือทีมเบื้องหลังที่ขมักเขม้นมากๆ ตั้งใจมากๆที่จะสร้างสรรค์ผลงานเรื่องนี้ขึ้นมาแต่มาถามทีมเบื้องหน้าบ้างดีกว่า
สุดๆใช่ครับ ไปกันเลยครับ
นี่ครับ มาถามที่น้องปาร์คก่อนเลย เพราะว่าคนเดียวต้องรับถึง 2 บทบาทที่มีความ contrast กันสุดๆ
มาก
เล่าให้ฟังหน่อยสิครับน้องปาร์คความกดดันมันเป็นยังไง
ความกดดันของเรื่องนี้ก็คือปาร์คต้องเล่นสองบทเนอะซึ่ง ไม่เคยเล่นสองบทมาก่อนเลย อันนี้เป็นครั้งแรกของปาร์คก็เลยตื่นเต้นมากๆ
อืม
แล้วยากกว่านั้นคือจริงๆมันเหมือนมีแค่สอง character แต่จริงๆเราต้อง dev ไปทั้งหมดแบบสี่แบบเลย
ครับ
เพราะว่า character ที่ปาร์คจะได้เล่นเยอะๆในเรื่องเนี้ยมันจะเป็นคนติ๋มติ๋มคนเจียมเจียมคนแบบ
อืม
ต้องมาแกล้งวีนคนอื่น ก็คืออาโปในร่างเอ้ยภพธรในร่างอาโป
ครับ
ซึ่งจะเล่นวีนแบบวีนจริงก็ไม่ได้ จะเล่นวีนแบบหนอนแนนก็ไม่ได้เดี๋ยวแม่ไม่เชื่อ
โอ้โห
เออ
มันมีความตรงกลางเนาะ
ใช่จะวีนจริงก็คือไม่ได้ เดี๋ยวเขาก็จะคิดว่าเอ้ย คนนี้ก็จะไม่ชอบอีก เพราะว่าเขาไม่ชอบคนวีน
อ่า
แต่ว่าถ้าวีนไม่ถึงเดี๋ยวคุณแม่ก็จะแบบ
อ๋อ
เฮ้ยอาโปมันแปลกๆเออใช่หรือเปล่านะ
เออ
นี่มันอาโปหรือเปล่าอย่างนี้แล้วก็คือตอนแรกก็ dev กันมานานมากครับ ต้องขอบคุณทางพี่โอซังพี่เนทแล้วก็ทางเตียตั้มด้วยที่ช่วยกันหา character ตรงนี้ให้ปาร์คได้ ซึ่งกว่าจะหาก็คือแบบ
สุดยอด
ฮึบฮัดสู้ฟึดฮึดสู้ฟัด
ฮัตสู้
<laughs> สุดๆครับใช่
เลยล่ะ
แล้วก็ต่างจากเดิมด้วยเพราะว่าอันเดิมนะครับปาร์คเล่นเป็นเด็กมัธยม เอ้ยเด็กมหาลัย
อืม อ่าครับ
อันนี้มาเป็นแบบ ลูกคุณหนูหลานคุณนายร้อยล้านพันล้าน
อืม อือหือ
จับจ่ายใช้สอยเป็นใช่เล่น
นี่
อันนี้ก็ต้องแบบโอเคครับแบบมีการเปลี่ยนแปลงมากขึ้นได้รับบทบาทในการแสดงที่ยากมากขึ้น เป็นประสบการณ์ที่แบบดีมากครับ
นี่นะครับ ผมเชื่อเลยว่าเรื่องนี้จะเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่น้องปาร์คโชว์ความแสดงก็เรียกว่าโชว์ผลงานการแสดงแบบเต็มรูปแบบอย่างแน่นอนนะครับปรบมือให้น้องปาร์คหน่อยครับ การที่จะ ผมพูดได้ยังฮะอันนี้ <laughs> หยอกหยอกหยอกนะครับผมอ่ะเมื่อมีน้องปาร์คก็ต้องมีน้องบิ๊กครับ
ครับผม
ท่านชายสุริยะ
อื้อฮือ
ที่มีการอ่านใจ น้องปาร์คได้ในเรื่อง
ใช่ครับ
คุณไปอ่านใจยังไงทำไมตกหลุมรักได้
ก็ แค่มองตาก็อ่านใจได้แล้วครับ
อื
ใช่
มอันนี้ไม่ใช่ในเรื่องแล้ว สายตานี้นี่คือนอกเรื่องแล้วนะฮะยังไงไหนเล่าให้ฟังสิครับน้องบิ๊กครับ
ใช่ครับ ก็คือผมเนี่ยรับบทเป็นคุณชายสุริยะใช่ไหมครับซึ่งเป็นคู่หมั้นของเขา
อืม
ซึ่งผมเนี่ยมีความสามารถพิเศษก็คืออ่านใจได้ ก็เลยไปอ่านใจเขาครับแล้วก็รู้ว่าเขาเนี่ยไม่ใช่โป
อืม
เป็นแบบตัวปลอม ใช่เราก็เลยต้องแบบว่ามาทำความรู้จักเขาแล้วก็ train เขาทีนี้พอ train ไป train มาเนี่ยเราก็ เห็นตัวตนที่แท้จริงของเขาซึ่งบอกก่อนพี่ยาเนี่ยคือเขาอ่านใจคนได้เขาจะมองคนรอบตัวเขาทะลุปรุโปร่งหมดว่าแบบใครรอบตัวเขาเป็นคนยังไง
อืม
แล้วพอเขามาเจออาโป ซึ่งภพธร แล้วเห็นว่าเฮ้ยคนเนี้ย มัน มีอะไรไม่เหมือนคนอื่น คือเขาเป็นคนที่ตรงไปตรงมา แบบว่า เป็นคนน่ารักอ่อนโยนแล้วก็ชอบช่วยเหลือคนอื่น มันก็เลยทำให้ผมเนี่ยเอ้ย พี่ยะเนี่ย ประทับใจครับ
<chuckles>
<laughs> ใช่ครับเราก็แบบเฮ้ยคนนี้น่าสนใจจังเลย
อืม อืม
แล้วก็ ยิ่งอยู่กับเขาไปเรื่อยๆเนี่ยเราก็ยิ่งไปแบบ เห็นว่าเขาพยายามเก็บอาการเก็บความรู้สึกเขาไว้ แต่ว่า มองออก
<chuckles> ก็ยังมองออก
<laughs> มันดูออกเออมันรั่วออกมาหมดเลยก็เลย
เออ
ยิ่งเอ็นดูเขาเข้าไปใหญ่ครับใช่
อ๋อ
พลังอ่านใจมันดีเนาะ
อ
อยากอ่านใจเธอได้จริงๆจัง
ืม อืม <chuckles> แหมนะฮะเฮ้ยก็มันก็เป็นอะไรที่น่ารักนะแล้วผมเชื่อว่าความสามารถพิเศษเนี่ยทุกคนอยากมีเนาะ
เนาะ
เนาะแล้วมันเกิดขึ้นในเรื่องเรื่องนี้ดังนั้นอะลองไปดูเคมีนะครับว่ามันออกมาเป็นยังไงมันจะน่ารักขนาดไหนรอติดตามมาถามทางฝั่งของน้องเจ๋งกับน้องแพนบ้างดีกว่าเป็นยังไงคู่เราความสัมพันธ์มันจะเป็นในทางไหน พอจะเล่าให้ฟังสักนิดได้ไหม
โอเคครับงั้นก็ก่อนที่ผมจะเล่าความสัมพันธ์ของเราสองคนก็ขอเกริ่นเรื่องความสัมพันธ์ของผมกับ
เออ
ภพธรแล้วก็อโปก่อน
อาได้ครับ
ก็คืออย่างที่พี่ปาร์คพูดไปว่ามีทั้ง character ของภพธรแล้วก็อโปใต้ล่าเนี่ยจะเป็นตัวละครที่ จะอยู่กับ จะเป็นตัวละครเดียวในเรื่องที่จะอยู่กับทั้งภพธรแล้วก็อโปนะครับซึ่งในโลกของภพธรเนี่ย ภพธรจะชอบตัวใต้ล่าแต่ว่าอีกโลกหนึ่งก็คือโลกของอโปคือใต้ล่าเนี่ยจะแอบชอบอโปมาตลอดแต่ว่าอโปเนี่ยไม่เคยสนใจตัวใต้ล่าเลย
อืม
จนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยอโปโดนประสบอุบัติเหตุรถชน
ครับ
แล้วก็เลยสลบไปแต่หลังจากฟื้นขึ้นมาก็มีดูมีท่าทีที่จะแบบว่าเอ้ยสนใจเราบ้างนะเราก็เริ่มแบบเอ้ย เป็นไรไปหรือเปล่าเนี่ยสนใจเราแล้วหรออะไรอย่างนี้ก็ เรียกว่าตัวละครผมก็คือเป็นศัตรูให้กับ นี่เลยคุณชายสุริยะ
ครับ
เฮ้ย
ประมาณนี้ใช่
เอ
ศัตรูหัวใจ
อ
ไม่งั้นเดี๋ยวมันก็ไม่สนุกไงไม่งั้นจบ EP 2ก็จบแล้ว
เฮ้ย
เออ
โอ๊ยไม่ได้
เครดิตขึ้น
อยู่ก่อนงั้นอยู่ก่อน
นี่เครดิตขึ้นเลย
เครดิตขึ้น
อยู่ก่อนอยู่ก่อน
EP 2
ใช่ใช่ถ้ามีผมก็เรื่องจะได้ไปถึง EP หลังๆได้อะไรอย่าง
อ
เอ
เงี้ย
า
ออ่ะความสัมพันธ์
แล้วส่วนความสัมพันธ์ของเราสองคนเป็นไงครับ
ก็จากที่น้องเจ๋งได้เล่าไปความสัมพันธ์ของ ภพธรหรือว่าอาโปกับทางใต้ล่านะครับก็คือตัวเนี้ยจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ผมเข้ามาในความสัมพันธ์ของพวกเขาเพราะว่า ใต้ล่าเนี่ยเข้ามาเป็นก้างขวางคอเป็นมารความสัมพันธ์ของพี่ชายผมคือพี่สุริยะ
อืม
เราก็เลยเข้ามากันซีนเข้ามากันท่า แต่กันไปกันมาดันพลาดท่ารู้สึกเข้าซะเองครับ
ฮอปอ่ะ
เพราะว่า <laughs> เพราะว่า
พวกพี่พร้อมแล้วเหรอ
เออ
ก็ ความสัมพันธ์เนี้ยก็หลังจากเข้ามาเนี่ยก็อารมณ์เหมือนแบบว่าเราหลังจากที่เราเผลอรู้สึกไปแล้วหรืออาจจะยังนะเราก็จะพยายามใช้ พย <laughs> ก็ อาจจะไงเราก็ไม่รู้ว่าความจริงแล้วใต้ล่ากับจันจักรเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ก็
เออ
รู้แค่ว่าช่วงนั้นอ่ะ จันจักรก็ใช้พลังของตัวเองในการอ่านใจเพื่อที่จะเป็นคนพิเศษหรือว่าคนรู้ใจของใต้ล่าครับ
ก็คือมีพลังเหมือนกับมีพี่ของตัวเองเลย
ใช่ครับ
จะเรียกว่า ใช่ใช่ <laughs> จะเรียกว่าแอบโกงนิดหน่อยแอบโกงใจนิด
จะเรียกว่าใช่
เออใช
หน่อย
่
แหม่ก็ถือว่าผมว่ามันมีความซับซ้อนแล้วก็มีความแบบสัมพันธ์ของตัวละครที่น่าสนใจนะ รอติดตามว่าคู่นี้เขาจะไปสุดขนาดไหนนะครับเพราะไม่งั้นถ้าไม่มีเขาไม่มีนะฮะจบ EP 2แล้วนะฮะอย่างที่เขาบอกนะฮะต้องมีนะ
ก็วันนี้ก็คือจบเลยฮะก็คือจบเลย
<laughs> นะเอามาถามทางฝั่งนู้นบ้างดีกว่าคุณทอมมี่คุณเซ้ง
ครับผม
คุณถือว่าเป็นตัวขับเคลื่อนเรื่องนี้เลยสำคัญมากๆเข้ามาทำให้เกิด conflict ต่างๆเกิดขึ้นเยอะมากเล่าให้ฟังซิมีซีนไหนหรือฉากไหนประทับใจเบื้องหลังอะไรอยากเล่าให้แฟนๆฟัง
ก็สำหรับทอมนะครับจริงๆก็
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณครับเดี๋ยวเชิญน้อง
จบครับ
หยอกหยอกหยอกอยู่ไกล
เซ้งต่อเลยครับ
อาจจะยังนะอาจจะยัง
มือวันนี้อยู่ไกลมือ <laughs> อะยังไงทอมมี่เชิญครับ
ครับของทอมนะครับจริงๆก็เป็น เขาเรียกอะไรนะในความสัมพันธ์ในตัวละครเนี่ยจริงๆก็เป็นอาชินนะครับก็จะเป็นพี่ชายของอโปนะครับก็จะเป็นคนคอยเขาเรียกไงอ่ะเหมือนทั้ง เป็นพี่ที่แบบทั้งรักทั้งชังดีกว่า มันจะมีความแบบ ตัวอโปตัวจริงเนี่ยก็จะแบบว่า ผมอยากให้ทุกคนดูจริงๆแบบ เห็นแล้วจะแบบอยากหยิกพุงเหลือเกิน <laughs> คือมันแบบน่าหมั่นไส้มากในตัวละครคือแบบว่าเป็นคนเอาแต่ใจมากๆแล้วก็คือแบบว่าเหมือนเราก็จะเป็นคนที่แบบว่าคอยแบบตามล้างตามเช็ดต่างๆคอยรับอะไรอย่างเงี้ยต่างๆในตัวละครนั้นๆนะครับ ใช่ครับแล้วก็เหมือน เดี๋ยวมาดูกันทอมพูดเยอะไม่ได้เดี๋ยวให้ไปลุ้นกันดีกว่าว่าข้างในข้างในซีรีส์เป็นยังไงนะครับก็ฝากติดตามนะครับ
สุดยอด แน่คม <laughs> ชอบชอบอันนี้ชอบส่วนตัว <laughs> น้องเซ้งครับเชิญครับ
ครับผมก็จริงๆส่วนตัวผมถ้าเป็นเบื้องหลังที่ประทับใจใช่ไหมครับผมจะมี ผมชอบบรรยากาศตอนที่ไปถ่ายทะเลกันครับผม
มีการถามว่ากลัว spoil ด้วย
ซีนบรรยากาศถ่ายทะเลครับซึ่งมันในซีนมันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นบางอย่างซึ่งซีนนั้นมันเป็นซีนที่ซีเรียสมากๆครับแต่ว่าตัวละครผมครับมันก็มี react ที่มันตลกไปเองครับซึ่งในซีนมันมีการเกิดการมองหน้ากับน้องอโปในซีนด้วยครับซึ่ง
อืม
สนุกมากๆตอนกลั้นแล้วพอไอ้ cut ปุ๊บอะครับออกมามันคือยืนขำกันอยู่ด้านหลังรวมถึงพี่ลูกว่าด้วยครับที่เป็นพี่รับเชิญเข้ามาอีกคนหนึ่งด้วยเหมือนกันครับ
อืม อืม
ใช่ฮะประมาณนี้ครับ
นี่
นึกว่าหันไปเจอพี่ป๊อปปี้แล้วหลุดขำ
อ๋อ
เฮ้ย
อะไรนะ
อันนั้นไม่เจอก็ขำครับ
ไม่
<laughs> เอ้า
เฮ้ยยังไงวะ
ไม่พี่เขาเป็นคนตลกไงอ๋อ
อ๋อครับครับ คือไม่ได้เข้ากับน้องๆเลยนะครับเข้านี้ก็คือเข้าผมอะในส่วนผมเข้าแค่เจอกับน้องบิ๊กกับน้องปาร์คแต่ต้องบอกว่าเรื่องนี้เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่อยากให้ทุกคนติดตามมากๆเพราะว่า ขนาดเบื้องหลังมันสนุกมาก เบื้องหน้าผมเชื่อว่าจะสนุกยิ่งกว่าเบื้องหลังอีกดังนั้นนะครับเนี่ยคือความที่เราได้พูดคุยแบบนี้เหมือนครอบครัวจริงๆดังนั้นตอนอยู่ในซีนอ่ะมันจะสนุกมากๆอะไรที่ออกมาเนี่ย improvise บ้างตามบทบ้างอยากให้ทุกคนติดตามทุกตอนห้ามกระพริบตาแม้กระทั่งกินป๊อปคอร์นอย่าเพิ่งหมดนะฮะ ย้ำอีกรอบอย่าเพิ่งหมดถามต่อเลยวันนี้แฟนๆทุกคนที่เข้ามาในงานของเราทุกคนได้ สลากกินแบ่งรัฐบาลโอ้โหนี่ต้องพูดให้เต็มนะฮะกลัวสลากกินแบ่งรัฐบาลถูกไหมครับ
ไม่ถูก
เอาอย่างนี้
ต้องมีคนถูกบ้างนะ
ผมถามก่อนเลยนะในเนี้ยมีใครถูกบ้าง มีป่ะ
เฮ้ยนี่ไงล่ะ
นี่ นี่ยืนขึ้นฮะยืนขึ้นยืนขึ้น
ว้าว กี่สิบล้านเนี่ย
โอ้
เลขอะไรครับเลขอะไรฮะ
เป๊ะเลย
61
ไม่ยังไม่หมดเขา6ตัวเลยถูก6ตัวเลย
ซึ่ง เฮ้ยโอ้ยถูกโกเลยอะโอ้นี่เรียกมาหาเลยนะเนี่ย ถูกคนเดียวในนี้ถูกแค่คนเดียวเลยตอนนี้ถูกไหมครับงั้นส่งใบที่ถูกมาให้ผมฮะ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
ส่งมาซะดี
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ โอ้ยแสดงความยินดีด้วยนะครับอ้าวปรบมือหน่อยเร็ว แม้กระทั่งทีมนักแสดงเองของพวกเราเนี่ยนะครับเมื่อกี้ได้มากันคนละใบนะฮะก็ลุ้นกันตัวเหนียวกันเลยทีเดียวฮะซึ่งถูกไม่ถูกเดี๋ยวรอติดตามกันเพราะว่าทีมของ WeTV มีการถ่ายคอนเทนต์ไปแล้วนะครับเอ้า ตรงนี้ต้องบอกว่าถึงเวลาที่เราจะได้ดู EP 1 กับ EP 2 แล้วอยากให้ตัวแทนนักแสดง น้องบิ๊กน้องปาร์คครับฝากอะไรถึงแฟนๆหน่อยก่อนที่เราจะไปดูกัน ทิ้งท้ายเลย
ก็ อย่างแรกเลยขอขอบคุณนะครับทุกคนที่เสียสละเวลามาหากันวันนี้ขอบคุณมากๆเลยครับขอบคุณทั้งทีมงานเบื้องหน้าทีมงานเบื้องหลังแฟนคลับเพื่อนๆหรือว่าญาติพี่น้องใครนะครับที่มา
ๆขอบคุณหมด
ขอบคุณหมดขอบคุณทุกคนจริงๆที่มาดูมาร่วมแชร์ moment ประสบการณ์ดีๆวันนี้ประสบการณ์ที่แบบอิ่มเอมความสุขความสุขมันล้นออกจากปากเลยวันนี้แบบสุดๆก็ขอฝากซีรีส์ด้วยนะครับ comedy แบบตลกสุดๆในเอ้ยผมขอพูดนิดนึงในเมนต์เนี่ย ใน WeTV มีคนบอกว่าไม่คิดว่ามีคนจะซื้อเรื่องนี้มาทัน <laughs> เพราะมันไปเรื่อยมากๆแล้วก็ในซีรีส์ไปเรื่อยมากๆจริงๆอยากให้ทุกคนได้ดูจริงๆครับไม่รู้จะพูดความตลกยังไงนี่ผมพูดเร็วมากผมตื่นเต้นนะเนี่ยรู้ปะ
เออ <laughs>
<laughs> ขอฝากด้วยนะครับกับซีรีส์ WeTV Original เรื่องใหม่นะครับชื่อเรื่องว่าโปตัวปลอม Me and Who ครับ
อี นะฮะ ท่านชายสุริยะครับสักหน่อยฮะ
ก็โอ้โหเป็นเกียรติมากเลยครับที่ได้มีงาน Premiere Night ที่ทุกคนจะได้มาเจอกันแล้วก็ได้มาดูพร้อมๆกันเนาะอย่างเมื่อวานเรามีติดแฮชแท็กแบบว่าแลกฟอร์กันแล้วเนาะวันนี้เราก็จะได้มาฟินด้วยกันพร้อมๆแบบเพื่อนๆทุกคน แบบจิกหมอนฟินกันไปเลย ผมตื่นเต้นมากครับก็ ไม่รู้จะพูดอะไร อะไรนะครับ <laughs> อ๋อแฮชแท็กพรุ่งนี้ครับ โปตัวปลอม Me and Who EP 1แล้วก็
ที่หนึ่งสอง
EP 1 EP 2ใช่ครับก็ฝากไปเล่นกันด้วยนะครับ
นี่
ใครที่ดูวันนี้ก็ อย่าไป spoil คนอื่นเยอะนะครับข้างนอก <laughs> ครับก็หวังทุกคนจะสนุก
ดูได้ที่ไหนดูได้ที่ไหน
ดูที่ไหนฮะ
ดูได้ที่ไหนครับ
โอ้มันก็ต้องแน่นอนอยู่แล้วนะครับแอปพลิเคชัน WeTV ครับผม
หรือว่า www.vtv.vip นะครับ
ใช่ครับ
แล้วถ้าใครมี VIP ในนี้นะครับ
ครับ
จะได้ดูถึง 2 ตอน ซึ่งทุกคนในนี้ก็ดูไปแล้ว แต่ว่าเผื่อคลิ่ปนี้ออกไปหาใคร
ใช
<laughs> เผื่อมีคนเห็นคลิปนี้ ถ้าซื้อ VIP จะได้ดู EP 2 ก่อนใครเลย
อืม
อืม
และก็ยังมีสิทธิพิเศษได้ร่วมลุ้นกิจกรรมมาเจอพวกเราหรือว่าพี่ๆแฟน พี่ๆทอมมี่พี่ป๊อบปี้หรือว่าใครอีกเยอะแยะมากมายเลยยังไงก็ฝากติดตามแล้วก็ซื้อ WeTV VIP กันด้วยนะครับ
ต้องสมัครแล้วต้องสมัครแล้ว
สมัครแล้ว
ใช่แล้วก็ฝากเล่นเทรนด์พรุ่งนี้กันด้วย
นะ นะครับผมอ้าวแล้วก็
ทุกวันศุกร์เวลา2 ทุ่มครับลืมบอกเลย
ใช
นี่แถ่ม
ทุกวันศุกร์เวลา 2 ทุ่ม
ทุกวันศุกร์ 2 ทุ่มนะครับแล้วก็รวมถึงฝากแฮชแท็กในวันนี้ด้วยโปตัวปลอม Premiere Night นั่นเองนะครับเอาล่ะนี่คือทั้งหมดของโปตัวปลอม Who Me and Who ชอบไปสับสนกันเป็น
ฝากด้วยครับ
Who
ฝากด้วยครับฝากด้วยครับ
ก่อนไง เอาละครับอ่ะขออนุญาต